โอเคครับผมครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire ครับผมหลังจากที่ เราอัดคลิปโดยไม่มีเสียงมา กี่เดือนไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสามสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้ก็เขาก็รี rank เรียบร้อยเรียบร้อยนี่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ rank อ่า Diamond สามนะครับผมนะก็วันนี้เราจะมา ไต่ลงไต่ rank กันสักนงสักหน่อยนะครับว่าไม่รู้ว่าจะ มีใครเข้ามาดูหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ อ่าก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็อยากถึงหกร้อยอยู่นะครับผมนะ ก็ไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงก็ไปเจอในเกมเลยดีกว่าครับไปกันเลย
If they think I'm a monster, I'll
go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมนะครับ ก็ผมก็ได้การ
ไปตรงนั้น
ซุ้มทีมมาอีกแล้วนะครับผมนะก็ไม่มีใครเล่นด้วยครับผมนะ
ไปตรงนั้น
ผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ไม่มีแล้วช่วงนี้นะครับผมนะ ก็เราเลือกลงที่ อะไรวะ โบโคลุม ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าน อ่านไม่ออกครับเพื่อนโทษด้วย นะครับก็ตอนนี้ก็ไม่มีคนนะ ถือได้ว่าฟาร์มชิวๆเลยครับนะ แต่เบอร์สี่แยกไปฟาร์มตรงนั้นเลยอ่ะโอ้โห ตึงเกิน
ได้ปืนแล้ว
มีปืนครับผมจังหวะนี้ มีคนอยู่หรือเปล่า เอาเอาเอาเบอร์สี่จะร่วงเอาเอาเอาโอ้โหร่วงแล้วเหรอเนี่ย
Skill cooldown อยู่ ช่วยด้วย
เพื่อนยัง ยังเก็บของไม่หมดเลยเพื่อนนะรีบไปไหนครับเนี่ยเอ้ยยิงอะไรอ่ะ ไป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 ช่วยเพื่อนก่อนละกันนะครับ ช่วยบังช่วยเพื่อน สี่ร้อยก่อนประหยัดประหยัดครับผม ลองตอนนี้ละกันนะครับ เหยียบวงไว้ฮะเพื่อต้องการ skill สกง skill มาก่อนครับค่อยเทพครับผม ไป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 กันต่อครับผม ต่อไม่รอแล้วนะ ปืนไรด้านหน้าครับผม สวยได้มาแล้ว ยิงให้แตกครับผม เจอเจอ สกาละด้วยจังหวะนี้ ก็ช่วงนี้ก็เก็บของกันแล้วกันนะผมฟาร์มชิวๆยาวๆครับนะ
ขอของหน่อย
ใจเราอยากเล่นนั่น ใจเราอยากเล่น เอ็ก เอ็ม แปด แต่เจอศัตรูด้านหน้าก็เปิดไปก่อนเลยครับจังหวะนี้รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ นี่ครับผม นี่ครับหัวแหก หัวแหกแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ตายเลยทันทีครับผม เพื่อนเป็นไงเอ้าเพื่อนตายฮะ <laughs> sorry sorry เพื่อน เดี๋ยวเราไปชุบแล้วกันนะเพื่อนนะ ขอซ่อมของแป๊บหนึ่งครับผม ไป ได้เวลาเกิดแล้วเพื่อนได้เวลาเกิดมาเฉิดแล้วเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่าจังหวะนี้ ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีระดับสองนะ <laughs> ไม่มีครับไม่มี มีครับ เกาะเลยเหรอ ตัวมีเกาะด้วย แต่อยากได้ เอ็ก เอ็ม แปด อยู่ไหนอ่ะ เอ็ก เอ็ม แปด อ่ะ ปึ๊บ มีองค์องค์อาร์ด้วยไม่เอาอ่ะอยากอยากเล่น เอ็ก เอ็ม แปด อ่ะไม่มีให้เราเลยอ่ะเพื่อน เฮ้ยแล้วเพื่อนเปิดใคร แล้วเพื่อนเปิดใครจังหวะนี้มีตัวชุบด้านหน้า มีตัวชุบอยู่ด้านหน้าแล้วมีคนเปิด โอ้โห
Team Wipeout.
ตายครับผมหมดตี้ดิรออะไรอ่ะเพื่อนโอ้โห รอตึงเกินนะเพื่อน แล้วอีกตัวหนึ่งชุบมาจังหวะนี้ยังไง
กำลังยึดคลังแสง
ยังไงก็ไม่รอดหรือเปล่า เก็บของก่อน ปืนอะไรวะ เอาไม่มีปืน เมื่อกี้เปิดยังไงวะน่าไม่มีปืนเนี่ย แล้วตัวชุบไปไหนจังหวะนี้ เข้ามาตรงนี้ก็ไม่มีครับไม่มี ในโดนไม่มีคนเลยโอ้เซ็งว่ะ เซ็งว่ะเนี่ย จังหวะนี้ยังไง อืมอืมอืม อุ้ยอุ้ยกระตุกจังหวะนี้เจอ ไปตีเลยพวกโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ
ขอของหน่อย
ด้านบนแน่เลย ตรงนี้น่าจะด้านบนแหละ เสียงตีนอยู่บนหัวเลยเนี่ย โดดลงมาแล้ว อื้อหือ ชิบหายแล้วพวกจังหวะนี้ ยังไงดี อุ้ยโหหัวแตก เนี่ยคมเกิน คมเกินอะไรเนี่ย เพื่อน เพื่อนมาชุบเราได้เปล่าเพื่อน ไม่น่าได้น่าจะตาย อืม เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยหมดตีความหวังของทีมจังหวะนี้ยังไงเกือบตายแล้วนะน่า เยอะซะด้วยโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไรอะเพื่อน ทำไรอะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยครับ easy easy แล้วจังหวะนี้ บวกยี่สิบเก้าบวกยี่สิบเก้า ได้มาสอง kill ฮะบวกยี่สิบเก้า ก็ ก็ไปอีกเกมนึงเลยแล้วกันครับผมนะก็แป๊บนึง โอเค skill ประมาณนี้ เปลี่ยนโคโน่ โคโน่แล้วก็ไอ้นี่เปลี่ยนด้วยนะ อืม เรื่องนี้แล้วกันนะครับผม โอเคก็แต่งตัวก่อน รองเท้าไหนดีนี่แล้วกันนะผม ไปอีกเกมนึงครับผมเพื่อน โอเคเขาอยู่ในเกมเรียบเลยหลิวนะ ภาษาอะไรไม่รู้
ไปตรงนั้น
นะ โอเคเพื่อนบอกจะลงตรงนั้นไปลงตรงนั้นครับผมนะ skill ก็ตามนั้นเป็น skill ใหม่ละเมื่อกี้ ตั้งแต่โอ้โหตัวละครถูก buff เยอะมากเลย ก็เลยไม่มีตัวที่จะ เล่นนะ ก็ ประมาณนี้นะ ไม่ได้เล่นนานด้วยแล้ว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ปกติก็ไก่อยู่แล้วยิ่งไม่ได้เล่นยิ่งไก่กว่าเดิมอีกโอ้โหสุดยอด ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มาทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเพื่อน โว้ยกดไม่ทันใช่ไหม กดไม่ทันโอ้โห
ได้ปืนแล้ว
ไม่ทันเลย เพื่อน อย่ามาฟาร์มบ้านเดียวกันดิ ไม่ไหว อุ้ย จ้าเลยเบอร์หนึ่งจ้าเลย อืม เพื่อนไม่โหดเกิน ตอนนี้ก็ฟาร์มของยาวๆก่อนนะครับผม จริงดิ ปืนใหม่ก็ดีนะยิงทะลุไอวอลไอวอลเนี่ยอ่า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ใช่ครับ ที่เหลือก็สูง ยังไงอ่ะจะเล่น เอ็ม หกสิบ หรือว่าเป่าเกมนี้ หกสิบมันก็น่าเล่นอยู่นะ
ไปที่คลังแสง
อะไรอะอะไรอะอะไรอะอุ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ย อะไรอะผมเล่นอะไรอะ โอ้โห อะไรวะ โทษครับโทษครับที่เดือดเดือดด่าด่าแบบนี้ โคตรเดือดเลยเมื่อกี้ มีตัวลงมาอีกสองตัวเครื่องล่องเครื่องล่อนด้วย อืม เป็นมันโคตรเดือดเลยอ่ะโอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ตายครับเพื่อนเราตายครับ
ไปที่คลังแสงของอยู่นี่
อุ้ยเอา เพื่อนไม่ดูให้กันเลยเพื่อน เอา โอ้โหมัวเล็งแบบนี้ตายแน่แน่ ตายแน่แน่เลย โอ้เรียบร้อยครับ ขอโทษด้วยครับผมเล่นไก่เกิน พอดีไม่ค่อยเผชิญอะไรเลย ประเด็นคือขึ้นมาทำอะไรตรงเนี้ยมัน รู้นะว่ามันได้เปรียบอะแต่มันเสียเปรียบตอนวงหนีเว้ยนะ แล้ววงแม่งก็จะหนีด้วย โอ้โห เฮ้ยยิงแบบนี้ยิงแบบนี้หัวแตกหรือเปล่า ยิงแบบนี้ โดดลงไปเออ โอ้เรียบร้อย อึ๊บตึ๊บอืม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  ยิงทุกดอกไม่โดนสักเม็ด <laughs> นะ ยิงทุกดอกไม่โดนสักเม็ด โอ้ยโอ้ยตาย ตายหรือเปล่า เกือบตาย เอาแล้วจังหวะนี้ เองไม่รอดแน่บอกเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยมือถือกระตุกครับผม ขอโทษด้วยโอ้โห แล้วประเด็นคือเพื่อนออกไปสองแล้ว ดูว่ายังไงก็ไม่รอด โอ้ ดูยังไงก็ไม่รอด อึ๊บ อืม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 ตายครับ รออะไรอ่ะ <laughs> โอ้
skill cooldown อยู่
อุ้ยสไน ตายแล้วตัวนั้นเล็งอยู่นะ อืมมาแล้ว แล้วเขาไม่รอดแล้ว อ่าสุดยอด สุดยอดอะมาแล้วอะ <coughs> เสียงหายจังหวะนี้ <coughs> โอ้ยแย่ ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มาวอร์มวอร์มก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็เล่นกากอะไรก็ขอโทษขออภัยมาอย่างนาทีนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ใคร อย่าลืม ใครอะไรเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมใครไม่ชอบใครชอบก็ นั่นแหละครับนะ อย่าด่ากันเลยเพราะเราเล่นกากเองขอโทษด้วยครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมไว้เจอกัน